สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงรองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation วันนี้เรายังอยู่ที่พื้นที่บ้านท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนของอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ ที่สอนอยู่ที่โรงเรียนเขาสมิงนะคะ แล้วก็มากับอาจารย์สหภาพ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กาญจนหิรัญพรหมแล้วก็พี่หนิวค่ะนะคะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมสวนที่นี่กัน แต่ว่าปลูกอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปพบเจ้าของสวนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจเรคองธรรม อาอาชีพหลักข้าราชการครู
ค่ะ
ครับ ก็เริ่มทำสวนทุเรียนตอนอายุสี่สิบกว่าๆแล้ว ก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ ก็ปลูกหลายพันฮะ ทั้งส่วนใหญ่จะเป็นหมอนทองทั้งชะนีก้านยาวกระดุม ซึ่งในทุกปีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนัก เพราะว่าเเรายังขาดประสบการณ์ ซึ่งในปีนี้ผมได้ลองใช้ไอ้คู่หูตัวนี้รู้สึกว่าผลผลิตที่ออกมาค่อนข้างดี
ก็คือเอ่อใช้ของใช้คู่หูเมื่อปีนี้ แต่ที่เนี่ยค่ะ มันมีทั้งหมดกี่ต้นนะคะ ทุเรียนนะคะอาจารย์
ทุเรียนประมาณห้าร้อยกว่าต้นครับ
ห้าร้อยกว่าต้นแล้วให้ผลผลิตทั้งหมดเลยไหมคะ
ก็ปีนี้เริ่มให้ผลผลิตทั้งหมด ทุเรียนจะปลูกเป็นสามรอบ
ค่ะ
คือเดิมผมปลูกลำไย แล้วก็เอาลำไยออกปลูกทุเรียน
อืม อืม
ซึ่งปีนี้ไอ้รุ่นหลังเริ่มให้ผลผลิต ปีนี้ทุเรียนประมาณห้าร้อยต้นเนี่ย ก็จะมีไม่ออกผลผลิตก็ไม่น่าจะเกินห้าต้น
แล้วอายุของเขาล่ะคะอาจารย์
ปีนี้ทุเรียนผมปลูกสามรุ่น รุ่นหนึ่งจะประมาณสี่ปี
สี่ปี
รุ่นแรกประมาณแปดปี
ค่ะ
รุ่นสองประมาณเจ็ดปี
อ๋อ
ซึ่งก็ให้ผลผลิตแทบทั้งหมด
ตอนแรกเลยอ่ะพี่หนิว อันนี้สนิทกันเลยใช่ไหมคะเพื่อนซีปึ๊กเลยใช่ไหมคะ <laughs> เพื่อนสนิทเลย
อันนี้เพื่อนสนิทกัน เรียนด้วยกันมาฮะทะเลาะกันมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ อ๋อแล้วก็มาตั้งแต่เด็กแล้วยังไงทำไมพี่หนิวมาแนะนำยังไง
นะฮะ
ก็ตอนแรกเห็นว่าดีอยู่แล้วอ่ะใบอ่ะใช่ปะคะ
คือ คือของผมผมก็
เขาหวังเขาดีไงอืม
อาศัย ว่าดูเช้าเย็นก็หวางเราดี แต่ทีนี้หนิวมาแนะนำเนี่ยผมก็ ก็ยังไม่มั่นใจหนิวบอกว่าเห็นของอุ๋ยไหม
อ่ะเขาดูของพี่อุ๋ยติดบ้านเขา
ค่ะ
อุ๋ยติดที่หน้าบ้าน
ของอุ๋ยก็เป็นใช้อยู่
อ๋อ
ผมมองของอุ๋ยแล้ว ตอนนั้นมันยอดแห้งมันก็จะตายอยู่แล้ว
อ่า ใช่เป็นไม้กวาด
อ๋อ
เขาบอกอุ๋ยปีนี้มึงไม่รอด
ปีนี้มันสามารถฟื้นฟื้นทันแล้วก็แผลที่เป็นก็หาย
อ่า
และสามารถเอาลูกได้ผมก็
อ๋อ
ใช่
บอกหนิวลองเอามาใช้ดูดิ
อ่าใช่ใช่
อ่า
ผมก็เลยให้หนิวเอามาให้ประมาณกล่อง
ค่ะ
ผมใช้ไปแล้ว
ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ว่าเปลี่ยนแปลงเยอะ
แต่แต่เดิมทีมีปัญหาไหมคะ
นะ
จริง ๆ แล้วหมายถึงว่าใบดีอยู่แล้ว แต่ว่าที่ที่อาจารย์จะเอามาเติมเต็มอ่ะ
ถามว่าเดิมทีมีปัญหาไหมมันไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอใช้แล้วมันเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างลูกเนี่ยที่ผมเคยคุยให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
พอมันออกลูกมาลูกประมาณครึ่งโลเนี่ย
ค่ะ
เราฉีดไปประมาณสี่วัน
อืม
ลูกโตขึ้นมาเป็นโล นะ
อืม
ผมเองผมก็แปลกใจเพราะผมพาเพื่อนมาดู เพื่อนบอกว่า มันติดดีแต่จะไม่โต พอเพื่อนมาดูเย็นนี้
อืม
พออีกวันเช้าผมมาดูเอ้ยลูกมันเปลี่ยนไปเยอะนี่หว่า
อ่า
อืม
ผมไปบอกเพื่อน เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อืม
เพื่อนไม่เชื่อผมพาเพื่อนมาดูตอนนี้เพื่อนแบ่งยาผมไปแล้ว คนละสองขวดสองขวด
อ่า
แบ่งคู่หู
แต่อ่าแต่นี่เอาง่ายๆเลยเนี่ย อย่างชะนีเนี่ยที่อาจารย์บอกเลยบอกว่าชะนีเนี่ยปกติลูกก็ไม่ใหญ่ใช่ไหมคะ
อ่ะ
ฮะทุกปีที่ผ่าน
อืม
อ่า
มาผมทำลูก
ชะนี
อ่า
ไม่ไม่ไม่โต
ไข่
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นกระดูก
อ๋อ
อ่า
โอ้
ปีนี้มันแล้วมันคือภูมันเป่งแล้วก็ เปลือกหนา
ค่ะ
นะชาวสวนก็รู้อยู่แล้วนะทุเรียนเปลือกหนาชาวสวนชอบ
อืม
ใครไม่ชอบไม่รู้แต่ผมชอบ
อ่า อ๋ออ๋อ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็อย่างอย่างใบอะคะที่เวลาช่วงใบอ่อนรัดอ่อนอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
ฮะ เนี่ยตรงนี้ผมว่าไม่รู้ว่ามันเป็นกัธรรมชาติหรือว่าเป็นกัยาตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมสังเกตดูมันแตกใบอ่อนไป
อืม
อ่ามันแก่ไปแตกไปแก่ไปแต่มันก็ไม่ถีบรุ่น
อ่า อ่าไปถีบลูก
เนี่ย
ไม่ถีบ
ธรรมดาถ้ามาต้นมันเป็นสองรุ่นเนี่ยมันจะ
ค่ะ
อ่า
ถีบ
ถีบลูกเล็ก
เหลือรุ่นเดียว
อ่า
นี่บางต้นสามรุ่นมันก็ยังไม่ถีบ
อืม
อยู่ได้
ผมก็ว่าเออ
เลี้ยงได้เลี้ยง
มัน
อ่
ไหว
ใช้ได้
า ที่สำคัญคืออาจารย์ไม่แต่ง
ซึ่ง ซึ่งเพื่อนเพื่อนผมมาเห็น
อืม
อ๋อ
เฮ้ยทำไมของอาจารย์ไม่ถีบวะ
อ๋อ
อืม
มันก็เลยเอายาไปกัน
อ๋อคือเหนียว
อืม
ฮะ
ไม่ยอมหล่นเลย อ๋อ
คือธรรมดาทุเรียนมันถ้าต้นเป็นสองรุ่นเนี่ยถ้ามันมีใบอ่อนนิดเดียวมันก็จะถีบรุ่นละ
อืม
อ๋อ
มันจะเอาไว้รุ่นเดียวแต่
ค่ะ
อืม
นี่มันไม่
ของจานเนี่ยไม่ถีบเลย
ไม่ถีบ
อ๋อ
เก็บไว้ถึงสามสามรุ่น
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คือก็
นี่คือเรื่องจริงที่ผม
ก็จะแก่ไปเรื่อย อย่างใบก็คือจากอ่อนมันก็จะแก่ไปเรื่อยตอนนี้อาจารย์อาจารย์พี่หนุ่ยแนะนำให้อาจารย์ใช้ยังไงอะคะ
ครับ ฮะ
เนี่ยชุดเนี้ย
ก็ชุดหนึ่งพันลิตร
ค่ะ
คู่หนึ่งเนี่ยพันลิตรผสมน้ำพันลิตรแล้วก็ไม่ต้องไปใช้
น้ำพันลิตรคู่หนึ่งใช่ไหมคะ
ตัวอื่น
อ่า
ไม่ต้องใส่ยาเคลือบไม่ต้องใช้ฮอร์โมนตัวอื่นแล้ว
ค่ะ ก็ใช้ตัวนี้ไปเลย แล้วก็
ใช่
อ่า เวลาแตกใบอ่อน
ตอนนี้ที่ผมใช้นะผมจะใช้คู่หู
ค่ะ
อ่ายาลาผมอาจจะเปลี่ยนเป็นจาวิทไอ
ค่ะ
ไอ อารีเอทฟอสอีทิลหรือเมทา
อ่า ค่ะ อ่า
แมลงผมก็จะเปลี่ยนแต่ตัวหลักที่ผมใช้คือตัวนี้
อืม
อ๋อ แต่อาจารย์บอกว่าเทคนิคของอาจารย์หรือเคล็ดลับก็คือจะไม่ใช้ยาพวกนี้จะไม่ใช้ซ้ำๆ
ผมไม่ใช้ยาซ้ำ
อืม
ผมไม่ใช้ซ้ำ
อ่าจะไม่ใช้ซ้ำมันดื้อยาอ๋ออ๋อ
ใช่เพราะยาฆ่าแมลงมันใช้ซ้ำมันจะดื้อยามันต้องสลับไปแต่คือฮอร์โมนคือใช้แค่คู่นี้
อ่าเราใช้แค่คู่นี้
ไม่ต้องไปใช้ตัวอื่น
แต่ตอนนี้คือหญิงเกษตรยังไม่ได้ใช้เนาะอ่า
ยังเขาจะเอาอยู่
อ่ากำลังเมื่อกี้ได้ยินว่าคุยกันอยู่ว่าจะลองใช้อยู่
ผมจะลองไปใส่ทุเรียนดู
ใช่ไหม ค่ะ
อืม
ตอนนี้อ่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยอย่างอาจารย์เองเนี่ยก็คือวันเนี้ยที่เรามาเห็นภาพกันนะคะเราจะเห็นเลยว่าทุเรียนเนี่ยคือ ทั้งคือทำตามกิ่งเนี่ยเขาจะออกหมดเลยเนาะตามกิ่งอะค่ะก็จะมีลูกแล้วก็ดูแล้วคือมันสวยอะมันสบาย สบายตามากแล้วก็สบายใจด้วยโดยในส่วนของอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์บอกว่ารู้สึกว่า เออปีเนี้ยเป็นปีที่เห็นว่าคาดหวังเลยว่าอ๋อปีที่แล้วก่อนอาจารย์บอกว่ามันไม่เป็นไปตามเป้าที่อาจารย์
อืม
ครับ
อยากได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ผลผลิตอาจารย์อยากได้ปีที่แล้วอาจารย์บอกว่าอยากได้สี่สิบตัน
ใช่ฮะ
แล้วมันได้มา
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะก็คือยังไม่เป็นไปตามเป้ายังไม่ตามเป้าแล้วปีนี้อาจารย์คาดหวังเท่าไหร่ครับปีนี้
อืม
ผมก็ว่า
คือนับลูกแล้วปีนี้นับลูกแล้วเรียบร้อย
อยากได้ห้าสิบตันน่ะแต่ผมก็
ค่ะ
อย่างรุ่นใหญ่เนี่ยผมไม่นับไม่ไม่นับรวมชะนีก้านยาวกระดุมนะ
ค่ะ เอาหมอนอย่างเดียว
หมอนอย่างเดียวเนี่ยผมตีของผมไว้ ประมาณสิบห้าตันคือทุเรียนอยู่ประมาณสี่พันลูก
รุ่นแรก อ๋อก็คือจะเก็บภายในเดือนเดือนเดือนนี้เหรอคะ
เดือน เมษาวันที่ไม่เกินยี่สิบ
ไม่ อ๋อก็คืออันนี้คือรุ่นแรกแล้วอาจารย์กะไว้เลยหมอนอย่างเดียว
ส่วนรุ่นหลังเมื่อวานผมนับต้นที่เป็นรุ่นหลังล้วนๆไม่ต้นที่มีสองรุ่นสามรุ่นผมไม่นับผม
ค่ะ ค่ะ
นับได้ทั้งหมดร้อยเก้าสิบแปดต้น
ค่ะ
ทีนี้ผมเต้นต้นหนึ่ง หกสิบลูก
อืม
ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าลูก
อืม
หมื่นกว่าลูกก็ผมก็ตีผมอยู่ประมาณ สี่สิบตัน
สี่สิบตันค่ะ
สี่สิบรวมกับรวมกับรุ่นแรกไปกี่ตันสิบห้าตันอีก
อ่า สิบห้าตัน
ก็
สี่สิบตัน
ก็คงได้ห้าสิบตันถ้าไม่ร่วงอีก
อืม
อ่าเนี่ยค่ะก็ก็คือตอนนี้อาจารย์เขานับลูกนับต้นนับลูกไว้แล้วโดยเฉลี่ยค่ะก็คือทั้งทั้งสามรุ่นเลย
ครับ อืม ครับ
อันนี้อันนี้คือหมอนอย่างเดียวนะอาจารย์
ครับ
ไม่ได้รวมชนงชะนีอันนี้ก็เป็นเงินทั้งนั้นเลยเนาะอาจารย์ก็คือชะนี
อืม อืม
ครับ
ก็ได้ราคาเนาะ
ทีนี้รุ่นนี้ไม่น่าต่ำผมคิดว่าไม่น่าต่ำกว่าร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วก็การ
เหรอ
เพราะ
โอ้
ยาวอีก
ว่าหมอนหมอนรุ่นนี้เมื่อวันก่อน
เหรอ
อ่าลูกศิษย์มันทิมเคยตัดมันมามันบอกว่ามันมาไม่น่าต่ำกว่าสองร้อย
อืม
อ๋อ
แต่ชะนีก็หมอนรุ่นแรกที่ผมเคยขายมันราคาไม่ต่างกัน ไทยนี่หมอนอยู่ ร้อยห้าสิบชะนีก็น่าจะอยู่ร้อยยี่ร้อยสาม
อืม
อ่า
ไม่น่าต่างนะ
อาจารย์เก็บไว้ต้นหนึ่งนะคะคือเจ็ดสิบลูก
ฮะ
โดยเฉลี่ยเจ็ด
ครับ
ตอนนี้ใครเห็นอย่างนี้ก็บอกว่ามันมากไปแต่ถ้าเราไม่มองข้างล่าง
อ่า
ไปมองข้างล่าง
ทำไมครับข้างล่าง
ข้างล่างผมต้นใหญ่
อ่า
อ่าเยอะกว่านี้อีก
ต้นร้อยร้อยฝ่าไว้ได้
โอ้
อย่างตัวเนี้ยเราต้องเชื่อเลยว่ายาตัวเนี้ยมันดีเรามองนี่สภาพต้นต้นติดเดียว
อ๋อ อืม
แต่ลูกมันเยอะก็จริงแต่มันลูกโต
ครับ
ลูกตกสี่โลทั้งนั้นเนี่ย
อืม
อ่าใช่ค่ะลูกใหญ่
ก็ก็คือเห็นข้างบนก็ว่าเยอะแล้วลงไปข้างล่างอีกอาจารย์เก็บไว้เป็นร้อยลูกเลย
อ่าเดี๋ยวผมพาไปนะผม
ต่อต้นนะ
อ่า
ผมพาไปดู
เออเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่าเดี๋ยวพาไป
เออ
อ่าก็คือตอนตอนนี้ก็คือมันสามารถรับน้ำหนักรับลูกได้นะคะก็หมายถึงว่าหมายถึงความสมบูรณ์ของต้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์แบบเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ครับเดี๋ยวผมพาไปดู
อาจารย์เคยได้แบบนี้ไหมเคยเห็นแบบนี้ไหม
อ่า อ่า
ผมประสบการณ์การทำมันยังน้อยฮะผมเพิ่งทำทุเรียนสองปี
เออ อืม
ก็คือในช่วงชีวิตหนุ่มก็เที่ยวซะมาก
ก็ไม่เคยไงไม่เคยดกแบบนี้ไง
อ๋อ
ถึงได้แค่ยี่สิบตันไงตังไว้สี่สิบได้แค่ยี่สิบมันร่วงไง
เออเออ
ไม่ถึงอย่างนี้ไง
เออคือตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยเนาะ
ใช่มันเป็นใบอ่อนแล้วบอกรัดร่วงใช่ป่ะพอเป็นใบอ่อนแล้วมันถีบรุ่นออกมาไงมันก็ไม่ได้ไง
อ่า อ๋อคือเมื่อก่อนนี้พอแตกใบอ่อนปั๊บมันก็เลยร่วงแต่มี
ใช่
อืม
ปีเนี้ยที่ยังที่ไม่ไม่เป็นเหมือนปีที่แล้ว
ฉีด ใช่พอใช้เนี่ยมันจะเหมือนธรรมชาติอะ
อันนี้คืออันนี้เขาบอกกูรูแล้วค่ะอันนี้ก็คือใช้มาก่อนใช่ไหมอันนี้ก็เลยแบบมั่นใจพี่หนิวก็เลยมั่นใจ
ลูกก็โตใบก็โต โอ้ยที่แรกเขาไม่เชื่อแล้ววันหลังเขาเชื่อเขารีบเอาตังค์ไปแล้วเพิ่งสายกูเลยชุดหนึ่งพวกงั้นเอาตังค์มาให้เองเลยเขาบอกสายกูเลยชุดหนึ่ง
<laughs>
เขาเขาเชื่อแล้วไงเขาเชื่อแล้วไงเขาไปหาเอง
ก็คือจากจากพี่หนิวนี่เฉียดตายอ่ะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เออพี่หนิวเขารอดเลยเนาะ
ผมจะบอกยังไงดีอะ
อ่า ค่ะ
ปีที่แล้วลูกกันยาผมลูกขนาดนี้เนี่ยนี้
ค่ะ
นี่เรื่องจริง
อืม
อืม
อ่า
นี่ปีนี้ยังไม่ได้ทันเท่าไหร่เลยลูกขนาดนี้แล้วเนี่ยลองมองไปดิ
อืม อืม
แล้วจุกสี่ลูก
อืม
อ๋อหมายถึงระยะเวลาเท่า
ห้าลูก
ระยะเวลาเท่ากัน
กันปีที่
อืม
ใช่
แล้วลูกขนาดนี้
ใช่ลูกมันโต
ใช่ปีแล้วลูก
เออแต่ปี
อย่างนี้มันเป็นอย่าง
ขนาดนี้
นี้มันใหญ่กว่า
นี้ใช่
เนี่ยลูกขนาดต้นนู้นเองน่ะกันยาผมปีกายอ่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
สิ่งที่ผมเห็น
ที่เปรียบเทียบกับปี
ครับ
นะสิ่งที่ผมเห็นจริงๆก็คือ
ที่แล้วค่ะ ค่ะ
ถ้าหนิวไม่บอกว่าเพราะผมเป็นคนเชื่อคนยาก
อืม
<laughs> เออ
หนิวไม่บอกว่าของอุ๋ยใช้นะผมไม่มาเอามาลองใช้หรอก
อืม
อืมเขาบอกไงเขาบอกเขากูดูขอไอ้อุ๋ยทุกวันเพราะบ้านเขาอยู่ติดสวนไอ้อุ๋ยพี่อุ๋ยเขาบอกว่าขอไอ้อุ๋ยมึงแย่แน่ปีนี้เขาไงมึงแย่แน่
อ๋อ ค่ะ อ่า
เพราะมันเป็นไม้ขวาดหมดเลยของมันอ่ะแล้วมันแตกใบมันนิดๆซึ่งหนูก็เห็นนะมันจะเป็นแบบใบไม่สมบูรณ์อ่ะแล้วพอมันฉีดไปน่ะมันก็ฟื้น
ค่ะ ค่ะ
มันฟื้นแล้วมีลูกด้วยแผลมันหายด้วย
เลยไง อ่า
ผม
อ๋อ
ถึงเอามาใช้
อืม
อ่าถึงได้เปิดใจใช้ไม่งั้น
ใช่
ใช่
ก็คือจะไม่ใช้เลยเด็ด
ก็บอกไงคือ
อ่า
ขาด
ต้นไม้บอกเองทุกคนที่เห็นคือต้นไม้บอกเองถึงจะใช้เราบอกเขาไม่เชื่อเราแต่เขาเห็นแต่ต้นไม้
อ่า อ่า
ต้นไม้ยืนยันเอง
อืม เดี๋ยวงั้นให้อาจารย์ฝากความประฝากบอกทั้งบ้านถึงความประทับใจกล้าอยู่
ใครที่ยังไม่ได้ลองใช้มันไม่ได้เสียหายมันไม่ได้แพง นะครับลองไปใช้ดู แต่ผมว่า มันก็ไม่น่าผิดหวังของผมเองเนี่ยใครไม่เชื่อมาดูได้เลยผมกล้าคุย นะฮะมาดูได้เลย
เพราะตอนนี้ก็มีคนใช้ตามอาจารย์หลายหลายส่วนแล้วเนาะเพื่อน
ฮะ เพราะว่าเพื่อนๆน้องๆที่ว่ามันทำสวนอยู่ที่โรงเรียนเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่า พวกนี้พอมาเห็นปั๊บเฮ้ย อาจารย์ทำไมของอาจารย์มันไปเร็วนัก
อืม
นะ เขามาถึง ผมสองขวดผมสองขวด
อืม
ผมสองขวด
อืม
นะ ตอนนี้ก็จะสั่งเพิ่มกันอีกบอก บอกต้องสั่งเองกันแล้ว
ให้มาสมัครเองอย่างนั้น
<laughs> เพราะ
อ๋อ ก็ซื้อยก
ลองดูได้เลยผม
ค่ะ
ผมกล้ายืนยันว่ามันเห็นการเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ค่ะ
นะครับอย่างอื่นผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่า หนึ่งการถีบรุ่นไม่เกิดเกิดน้อย
อืม
และต้นใบจะแตกไปเรื่อย แล้วก็ไม่แตกทีเดียวพืชทั้งต้น อาการหลุดร่วงก็จะน้อยลง ลองดูได้ครับ ไม่เสียหลาย นะครับ
ครับก็ ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์เจเลนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาถ่ายทำที่นี่นะครับเพื่อ
ครับผม
ตอนนี้ก็จะมีเกษตรกรทั่วประเทศเลยก็ดูผลงานของคู่หูมหัศจรรย์อยู่ทุกคนจะได้เป็นตัวอย่างเหมือนเหมือนอาจารย์เจเลนะเห็นเพื่อนใช้แล้วดีจึงใช้
ครับผม ครับ
นะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับก็ในช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับชวนเชิญเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์และแถมท้ายอีกนิดนึงนะครับเตือนความจำ เคล็ดลับนะครับอย่าลืมใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่างช่วงนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย
แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
้